ดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงนะครับในเดือนมีนาคมนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะดูทั้งในเรื่องของคนที่โสดสนิทคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะมาดูดวงกันนะครับก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดูและขอเป็นพลังใจเปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องคนที่โสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างนะอดีตเกิดอะไรขึ้นนะดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องอดีตเป็นในเรื่องการจัดการเรื่องความรู้สึกต่างๆค่อยๆดีขึ้นนะในเรื่องของการหาโอกาสเรื่องความรักหาช่องทางต่างๆให้เราเกิดความสุขเกิดความตื่นเต้นในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าในสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นมากขึ้นนะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆถามว่าเรื่องราวดีเนี่ยเรื่องต่างๆที่เราคาดหวังมันก็เป็นไปได้นะในส่วนที่มันรู้สึกดีแต่มันก็ยังมีบางส่วนที่มันยังรู้สึกที่เราต้องค่อยๆปรับใจของตัวเราให้ดีขึ้นบางอย่างมันอาจจะคิดด้วยส่วนตัวของเราแต่พอถึงสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วบางอย่างก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ใจของตัวเราดียิ่งขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าอย่าคาดหวังในเรื่องของสิ่งที่มัน ยังไม่เกิดเกินไปนะบางอย่างมันก็อาจจะคิดเยอะคิดมากเกินไปในบางเรื่องมันก็เลยอาจจะทำให้ใจตัวเรามันมีความกังวลในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วดูซิว่าในเรื่องของคนที่โสดสนิทเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหมในช่วงนี้ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอยมากกว่าที่ จะมาแบบชัดเจนในปัจจุบันนะครับเราเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะต้องปรับใจถึงในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความกังวลอยู่บ้างหากเราเนี่ยปรับใจให้ดีในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันจะค่อยดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจก็ตามนะเรื่องทุกเรื่องมันก็ขึ้นอยู่จิตใจหากใจเราดีใจเราพร้อมในเรื่องความรักมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับเรามาดูซิว่า เราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้ความรักของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นได้บ้างนะไพ่ขึ้นว่าเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของใจของตัวเราแล้วก็คิดบวกๆบ้างในเรื่องของความรู้สึกต่างๆในเรื่องความรักความสุขต่างๆมันก็เป็นของคู่กันนะเมื่อเรายังไม่หมดในเรื่องของความหวังเรายังไม่หมดในเรื่องของแรงศรัทธาเกี่ยวกับพรหมลิขิตเกี่ยวกับเรื่องของความรักมันก็ยังมาเกิดขึ้นได้กับตัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับใจให้ดีปรับใจให้ตรงก็แล้วกันในเรื่องของการที่เราจะรับรักในอนาคตมันก็ยังไม่สายเกินไปเพียงแค่ว่าตอนนี้อย่าทุกข์ร้อนจนเกินไปเมื่อถึงโอกาสในเรื่องความรักมันก็จะมีและบังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนได้แต่ตอนนี้เราปรับใจให้ดีเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงลุคเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันบังเกิดขึ้นแบบมีความเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวเราเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของความรักนะในเรื่องของใจของตัวเรามันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ เรามาดูในเรื่องของ การมูดีกว่านะการที่จะเสริมดวงนะเสริมดวงอย่างไรให้ความรักดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการมูเนี่ย ไพ่เน้นเป็นในเรื่องของจิตใจที่เราต้องสร้างขวัญและกำลังใจของตัวเราให้ดีนะเรื่องของเทพเทวาก็จะคอยปกปักรักษาตัวเราเมื่อเราได้มีการสร้างบุญสร้างกุศลนะไพ่คือเป็นครูบาอาจารย์นะหมายถึงเรื่องของการกระทำต่างๆเรื่องของความคิดต่างๆของเราเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นการเสริมจิตใจให้มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นในเรื่องของความรักก็เป็นการที่เราต้องมีความหนักแน่นอาจจะต้องมีการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเอาไว้บ้างแล้วก็ให้เสริมในเรื่องของความสุขในชีวิตในเรื่องของความรักนะหากมันยังที่จะไม่ชัดเจนในจิตใจของตัวเราอาจจะ ขอพลังงานนะแล้วก็ขอจิตใจที่เราเนี่ยมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นแล้วก็ คู่ชีวิตคนรักที่ มีบุพกรรมกับเราในเรื่องดีๆก็จงกลับมาหาเราก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการปรับใจให้พร้อมก็แล้วกันในเรื่องของความรักมันอยู่ที่ว่าเราอย่ารีบร้อนจนเกินไปคนที่ใช่ก็จะมาหาเราเองอะไรที่ยังไม่ใช่มันก็คือยังไม่ใช่ในตอนนี้มากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้อง ปรับใจตัวเองให้ดีเข้าไว้ในเรื่องของความรักมันจะ ค่อยๆดียิ่งขึ้นนะก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ เตรียมในเรื่องของความรู้สึกของเราที่ดีเข้าไว้จะช่วยได้นะครับเรามาดูสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไร ในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างความสุขแบบทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันดีขึ้นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆบางอย่างมันก็มีความกังวลอยู่บ้างมันมีความกังวลกระวายใจอยู่เล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังต้องค่อยๆให้มันผ่านไปนะครับในปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมหมายถึงเรื่องใจตัวเราต้องมีความนิ่งและสงบเข้าไว้แล้วทำให้ในเรื่องของความกังวลในอดีตความกังวลที่มันบังเกิดขึ้นมันค่อยๆดีมากขึ้นแล้วก็เริ่มเปิดใจในเรื่องความรักมากกว่าเดิมนะครับโอกาสต่างๆในเรื่องของความรักมันก็จะมาจากใจที่เราเปิดมากยิ่งขึ้นจากสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี่แหละนะก็ไม่ต้องกังวลอะไรเยอะในเรื่องของความรักที่มันจะบังเกิดไม่ว่าจะเป็นที่ทางไหนก็ตามนะครับดูซิว่าแล้วรักเก่าจะกลับมาไหมนะในเรื่องของความรักของเราไพ่คิดว่ามีโอกาสที่หวนคืนกลับมาได้แต่ก็ต้องระวังเรื่องของความรู้สึกของตัวเราที่มันจะไม่พร้อมมันจะไม่โอเคหรือเปล่าก็ต้องดูให้ดีนะครับแล้วมันโอเคไหมดูซิ มันถามว่าถ้าโดยเนื้อรวมเนี่ยมันก็โอเคหากเราทำใจในส่วนที่มันขาดหายทำใจในส่วนที่เราปรับทำความเข้าใจในปัจจุบันในส่วนที่เคยผ่านพ้นกันมาเรื่องของข้อดีข้อเสียต่างๆตกผลึกตัวเองให้ดีและการที่จะกลับไปมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่เพียงแค่ว่ามันยากที่ใจที่จะตัดสินใจแล้วก็ใช้ในเรื่องของการพิจารณาให้ดีในปัจจุบันก็จะช่วยได้นะครับและจะมีรักใหม่เข้ามาไหม สำหรับรักใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ก็ยังมีโอกาสแต่ใจไม่เปิดเท่าที่จะได้รับรักเก่านะมันก็มีโอกาสแบบนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหนมากกว่านะครับหากมันยังลำบากใจหากมันยังไม่ถูกใจก็อย่าฝืนใจตัวเองเกินไปก็แล้วกันในเรื่องของการที่เราจะมีความรักเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้จังหวะต้องใช้ความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันประกอบเข้าด้วยกันนะครับจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะให้ในเรื่องของใจของตัวเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้อย่าไปปักใจที่จะต้องมานั่งคิดทบทวนตัวเองจนเกินไปแล้วการต้องหาเวลาให้จิตใจตัวเองเนี่ยผ่อนคลายด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย ในเรื่องของการคิดในเรื่องของการวิเคราะห์บางอย่างมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับสิ่งต่างๆทำให้เราต้องค่อยๆปรับใจให้ดียิ่งขึ้นนะออกจากสิ่งที่มันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเอาไว้ก่อนในเรื่องของออกจากใจออกจากความทุกข์บางทีมันอาจจะคิดได้ ต่อเมื่อเราเนี่ยจิตใจดีขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานจิตใจของตัวเราเป็นจุดสำคัญมากๆในช่วงนี้เพราะว่าในเรื่องของใจต่างๆมันอาจจะทำให้ใจตัวเรามันทุกข์ร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะเสริมดวงอย่างไรนะในเรื่องของจิตใจของตัวเรานะเทพเทวาไพ่ขึ้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาให้ไปไหว้พระพรหมนะพระพรหมจะช่วยเรื่องของพรหมลิขิตเรื่องของ ความรักให้เราเนี่ยหาคำตอบในตัวเองเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงหากเป็นคนที่ใช่จริงๆถึงแม้ว่าเป็นคนเก่าก็ตามหากเป็นคนที่ใช่ก็ขอให้ยังดึงดูดเข้าหากันอยู่ถ้าหากไม่ใช่ก็ขอให้ออกไปจากชีวิตและพบเจอคนที่ดีมากยิ่งขึ้นและไม่เลือกความรักที่ผิดทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักก็จะเป็นการในเรื่องการส่งเสริมในเรื่องความรักเสริมดวงในเรื่องความรักของเราในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับที่ไพ่จะเตือนขึ้นในเรื่องของความมั่นใจในความรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นในเรื่องของความรักมันคือเรื่องของความรู้สึกเมื่อเราชัดเจนความรู้สึกแล้วนะเราเลือกทางไหนก็ล้วนแล้วก็มันคือความสบายใจของเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% ในเรื่องของความรักมันก็ยังมีโอกาสที่จะ มีความสุขได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าณปัจจุบันตอนนี้เราก็ทบทวนให้ดีแล้วก็ หากทางไหนคือความสุขของเราในเรื่องของความรักก็ไปตามนั้นอย่าไปฝืนใจตัวเองแล้วกัน โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็การไปต่อการสู้บักบั่นนะเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันต้องทลายกำแพงในความเป็นตัวเขาค่อนข้างเยอะนะครับไพ่คือว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนแบบ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองมีความรู้สึกเป็นของตัวเองหลายๆอย่างเขาค่อนข้างเอาตัวเองเป็นหลักนะดังนั้นเราตามเขาไปอาจจะเหนื่อยในบางส่วนเหมือนกันนะครับเราดูซิว่าเขารู้สึกเป็นยังไงกับเราค่อนข้างปิดกั้นนะค่อนข้างปิดกั้นแต่เขาก็พยายามที่จะหาอะไรบางอย่างให้มันรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับเราแต่มันก็ต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ในความเป็นของกันและกันตัวเขาเองเขาก็ไม่เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เป็นการศึกษาดูใจมากกว่าเราเองก็อย่าไปคาดหวังจนเกินไปใน การกระทำของเขาตัวเขามากเกินควรเกินไปก็แล้วกันบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะค่อยๆชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมันจะเกิดจากปัญหาก่อนนะที่จะค่อยๆพัฒนาเป็นความรักที่ดีพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงมันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่เป็นสิ่งที่มันจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเขาและเราให้มากยิ่งขึ้นดังนั้นยิ่งเราคาดหวังนะความรู้สึกอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างยาก สร้างแรงดูดล่ะเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้ความรักของเราเนี่ยมันดึงดูดเข้าหากันมากยิ่งขึ้นไพ่คิดว่าต่างฝ่ายต่างมีอัตตาเป็นของตัวเองนะเราเองก็อาจจะมีความเป็นตัวเราก็อยากได้ความรักแบบนี้ตัวเขาเองเขาก็อยากได้รับความรักแบบนั้นแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยตรงเลยไม่ค่อยดึงดูดเข้าหากันเท่าไหร่นะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเหมือนกันวาดรูปที่เราไม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องวาดแบบนั้นแบบนี้แต่มันคือศิลปะที่เราสร้างเป็นในรูปแบบของความรักที่มันเข้าหากันได้มันเป็นเนื้อเดียวกันได้มันเป็นสีที่ผสมกันแบบสวยงามได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปยึดติดจนเกินไปในความเป็นตัวเราความเป็นตัวเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะในเรื่องของการที่เราเหมือนสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจต่างๆที่มันต้องเรียนรู้เป็นเหมือนการที่เราสร้างแผนที่ร่วมกันเป็นเส้นทางแห่งความรักเป็นเส้นทางที่อาจจะ อ้อมไปอ้อมมาหน่อยอาจจะไปนู่นไปนี่หน่อยแต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็ถึงเส้นชัยได้ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพื่อจะดึงดูดเข้าหากันนะครับ เราจะเสริมดวงอย่างไรให้ความรักที่ไม่ชัดเจนกลับกลายเป็นชัดเจนได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเรานะไม่ให้มีอุปสรรคในเรื่องของความรักให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับเราเทพเทวาก็จะช่วยเหลือแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันทุเลาลงมันดีขึ้นไม่มีอุปสรรคที่มันมาขัดมาขวางในเรื่องของความรักของเราแล้วก็ไม่เกิดความกังวลกับตัวเรามากจนเกินควรเกินไปนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่ดีความรักที่ดีหากมันดีหากมันใช่มันก็จะใช่เลยนะไม่ต้องไปบังคับกฎเกณฑ์หรือ ทนต่อสิ่งที่เราไม่ชอบทนต่อสิ่งที่เราไม่รักทนต่อสิ่งที่เราคิดว่ามันจะดีดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันคือเรื่องของความรู้สึกเมื่อใช่คือใช่เลยเราก็เต็มที่สุดความสามารถเมื่อไม่ใช่เราก็จงออกจากสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราให้ได้ก็เพียงพอดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นในเรื่องความรักก็เช่นกันทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเราดูซิว่าสำหรับคนมีคู่ล่ะ เรื่องของคนมีคู่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจให้ดีปรับความรู้สึกให้พร้อมในเรื่องของการที่เราจะรักกันมากยิ่งขึ้นมันเป็นสิ่งที่เรา ค่อยๆดูจิตดูใจกัน ไปทิศทางดีนะครับส่วนตัวเขาก็ค่อนข้างคาดหวังกับเราเยอะเหมือนกันในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการจัดการอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ความรักมันดึงดูดกันมากขึ้นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆในเรื่องของความเป็นซึ่งกันและกันทำให้ความรักมันส่งเสริมมาจากสิ่งที่เราเกิดจากความใส่ใจกันให้มากไม่งั้นมันจะเกิดสิ่งที่มันเป็นแบบกระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างมากแล้วกัน แล้วก็ในเรื่องของอดีตล่ะ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะเกิดในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นในเรื่องของการที่เราต้องเอาใจกันมากกว่าเดิมในเรื่องของการที่อยากให้ความรักมันดียิ่งขึ้นมันเป็นการที่เรา พยายามบางสิ่งที่มันอาจจะไม่ใช่ความชอบของกันและกันนะในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันต้องมีการปรับกันให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกก็ดีในเรื่องของความเกิดการกระทำต่างๆที่เราเข้าใจว่าเขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขในสิ่งที่เรากระทำร่วมกันทั้งคู่นะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่ามันก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งเรื่องปัญหาทั้งเรื่องอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดก็จงแก้ไขและปรับทำความเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นซึ่งกันและกันจะได้แก้ไขในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ ในการแก้ไขปัญหาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการจัดการเราก็ดูในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันให้ดีนะถึงความต้องการถึงความรู้สึกของคู่ของเราเขารู้สึกอย่างไรเขาต้องการอะไรเมื่อเรารู้ว่าต้องการอะไรเราก็ทำให้มันดีแล้วก็ทำให้มันรู้สึกโอเคมากขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่อย่างน้อยมันเป็นการประคับประคองความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้จิตใจมันตกหล่นลงไปในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะทำให้ ทิ่มแทงจิตใจได้โดยเช่นกันต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของจิตใจนะระวังเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่มันทำให้กระทบกระเทือนจิตใจกันมากๆนะครับจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้ความรักเราดีขึ้นได้บ้างเนาะไพ่คิดว่าต้องคอยเก็บนะเหมือนเก็บความรู้เก็บ เรื่องของ อะไรต่างๆที่เป็นความรู้สึกนะเก็บในเรื่องของ สิ่งที่เขาเป็นมันคือความใส่ใจนั่นแหละนะเราใส่ใจในถึงความรู้สึกของเขาเขารู้สึกอย่างไรเขาเป็นอย่างไรมันเป็นการที่เราใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้ความรักมันถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาช่วงนี้อาจจะชอบที่จะ ถูกดูแลถูกเอาใจใส่ถูกได้รับสิ่งเป็นความรักสิ่งเป็นความสุขมันก็ทำให้รักมันดึงดูดในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ชอบก็ละเว้นนะหรือไม่ทำเลยก็ดีที่สุดว่าหากเรารู้จักเขาจริงๆแล้วเขาไม่ชอบอะไรเราจงทำในสิ่งที่เขาชอบแต่ดีที่สุดเลยมันจะเป็นการประคับประคองความรักให้มันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เรามาดูในเรื่องของการเสริมดวงนะเราเสริมดวงอย่างไรให้ความรักดีขึ้นนะครับในเรื่องของการเสริมดวงไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่อาจจะต้องมีการใช้คำพูดที่ดีใช้ในเรื่องของศีลธรรมของตัวเราให้มีการครบมันเป็นเหมือนการเสริมดวงที่มันอาจจะดูยากในเรื่องของการถือศีลแต่ว่ามันเหมือนช่วยทำให้จิตใจตัวเราสงบไปหนึ่งทางด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสำรวมกายวาจาใจของตัวเราไม่ให้มีผลกระทบทางจิตใจของคู่ของเรามากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเรารวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะก็ที่จะปกปักรักษาบ้านที่เราอยู่ร่วมกันมาทำให้ส่งเสริมบุญส่งเสริมในเรื่องของดวงคู่ของเราเนี่ยให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่มันรบๆที่มันไม่ดีก็จะกลับกลาย เป็นดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนว่าครอบครัวมันคือการใส่ใจในการที่เราอยู่ร่วมกันนะเราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ในเรื่องของใจค่อยๆเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันเป็นกำลังใจให้นะครับ